สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวขนมกระดาษกัน ลายคิตตี้นะคะ แล้วก็จะแกะกัน นี่นะคะลายเละมาก นี่นะคะก็จะมีสองสีนะคะ แล้วก็จะมาดูว่ามีกี่แผ่นกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็น่าจะมีสิบสองแผ่นด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมาลองชิมสีชมพูกัน หักนิดนึง อืม อร่อยมากเลยค่ะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมาดูสีขาวกัน นี่ก็จะมาชิมกันนะคะ สีขาว อร่อยมากเลยค่ะ มันอันนี้นะคะเป็นรสนม อันนี้รสสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้เราก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ